บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอที่มีเรื่องราวใหม่
แม่นบ่ว่า แม่นบ่ว่า
แม่นบ่ว่า ฟางเรา
ยาก
รู้จักบ่ว่าฉันเก่งมาก
ฟัง แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้คบเพื่อนแบบนี้
แบงค์เขาไม่ใช่เพื่อนฟางนะแม่ เราเป็นแฟนกัน แล้วเราก็รักกันมากด้วย
ทำไมลูกไม่ตั้งใจเรียนล่ะ ลูกยังเด็กอยู่ ลูกไม่รู้จักความรักหรอก
สมัยนี้ใครๆเขาก็มีแฟนกันทั้งนั้นแหละแม่ แม่ไม่เข้าใจฟาง
ถ้าแม่ฟางไม่ชอบแบงค์แบงค์ก็ไม่ยุ่งกับฟางก็ได้
เดี๋ยวก่อนแบงค์รอฟางด้วย ฟางจะไปอยู่กับแบงค์
ฟางฟางอย่าไปลูกฟาง ฟาง
สะอื้นได้ไหมสะอื้น
ฟาง ฟางลูก
ห้องเล็กไปหน่อยนะ แต่เราสัญญา เราจะไม่ทำให้ฟางลำบาก
ที่ไหนเราก็อยู่ได้ถ้ามีเธอ ตังค์หมดแล้วนะแบงค์
หมดแล้วให้ทำไงอ่ะ
แบงค์ก็ไปทำงานหาเงินสิไหนบอกว่าจะดูแลฟางไง
เราอยู่กับพ่อกับแม่เรา เราไม่เคยลำบากเลย ถึงแม้เราจะไม่รวยเท่าเธอ แต่เราก็ไม่เคยลำบาก
ทำอะไรอยู่คะพี่แบงค์พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมค่ะ ฝันดีนะคะ จุบจุบ นั่นนี่เป็นใคร
ยุ่งนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ว่าเราเป็นแฟนกันนะ
เธอมันก็แค่เพื่อนนอนอะเบื่อเว้ย
เดี๋ยวก่อนแบงค์มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนไหนบอกว่าจะดูแลเราไง
ไปกันเถอะค่ะพี่แบงค์
หยุดบอกว่าเราเลิกกันหยุดบอกลากันสักวันหยุดบอกว่าชีวิตฉันจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเธอให้สิทธิ์หัวใจฉันบ้างในเมื่อใจฉันไม่คิดแล้ว
ไม่ได้นะ แม่
ฟางลูก
ก็ทิ้งหนูแล้วแม่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
หนูขอโทษ
ไม่มีใครรักฟางเท่าแม่หรอก กลับมาอยู่บ้านเรานะลูกนะ กลับมาตั้งใจเรียนนะลูก
เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้าน้อยๆเฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอยเทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต จะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าเติบใหญ่ขึ้นมา ดีชั่วเก่งกล้ามีการศึกษาสวยโก ลืมตัวโบยบินเมื่อมั่งมีใหญ่โต โอหังยาโส คุยโวโอวดดี